Rainbow Cute Channel แปรงแปรงแปรงฟันจะได้สะอาด ฮะ ทำไมอยู่ดีๆสิวฉันขึ้นเต็มหน้าเลยเนี่ย เออ แม่คะแม่ เป็นอะไรจ๊ะอลิสโหวกเวกเสียงดังเลย มีอะไรจ๊ะ แล้วหนูร้องไห้ทำไมเนี่ย คุณแม่คะ หนูอยู่ดีๆก็มีสิวขึ้นเต็มหน้าเลย หนูจะเป็นอะไรไหมคะ โธ่แม่ก็นึกว่ามีอะไรนะอลิส แค่สิวขึ้นเองจ้า เดี๋ยวมันก็หายนะ แต่ว่าพรุ่งนี้เปิดเทอมวันแรกแล้วนะคะ ถ้าหนูมีสิวขึ้นเต็มหน้าแบบนี้เพื่อนต้องล้อหนูแน่ๆเลยอะ นี่อลิสลูกไม่ต้องร้องนะจ๊ะ การที่มีสิวขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลย ทุกคนก็ต้องมีสิวนะจ๊ะลูก แต่หนูไม่มั่นใจเลยค่ะ หนูไม่อยากให้คนเห็นสิวหนูอ่ะ งั้นเอาอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย หนูก็ใส่แมสไปโรงเรียนก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยแม่จะไปซื้อสกินแคร์มาให้ทาโอเคไหมจ๊ะ งั้นก็ได้ค่ะคุณแม่ มาถึงโรงเรียนแล้ว หวังว่าจะไม่มีใครเห็นสิวฉันนะ ช่วงที่พวกเธอปิดเทอมเนี่ยพวกเธอไปเที่ยวไหนกันบ้างล่ะ ฉันนะ ได้ไปตั้งต่างประเทศเนี่ยไปสวิตเซอร์แลนด์ อากาศก็หนาวมากเลยแหละ ส่วนฉันนะนะก็ได้ไปต่างประเทศเหมือนกัน พ่อกับแม่ฉันพาไปเมกาน่ะ อุ๊ย พวกเธอดูนั่นสิ นั่นยายอลิสหรือเปล่าน่ะ แต่ว่าทำไมวันนี้นางใส่แมสมาโรงเรียนด้วยล่ะ เฮ้ย จริงด้วยอะสเตลล่า เออ ฉันว่ามันจะต้องมีอะไรแปลกๆที่หน้านางแน่เลยอะ อ้าว สวัสดีจ้ะอลิส จะไปไหนเหรอจ๊ะ เออ พอดีว่าฉันจะไปที่ล็อกเกอร์น่ะ ฉันจะไปเก็บของจ้า มีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกจ้ะ แต่ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมเธอต้องใส่แมสมาโรงเรียนด้วยล่ะ ใช่ไหมพวกเรา อยากรู้ไหม นั่นน่ะสิ ฉันก็อยากรู้ว่าทำไมเธอต้องใส่แมสมาโรงเรียนด้วย เออ ไม่ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ฉันก็แค่เป็นหวัดนิดหน่อยน่ะ ฉันก็เลยใส่แมสมา จะได้ไม่ติดกับเพื่อนๆที่โรงเรียนน่ะ เออ งั้นเหรอ แต่ว่าฉันไม่เชื่อเธอหรอก ไหนลองเปิดแมสให้พวกฉันดูสิ ไม่ ไม่ได้นะสเตลล่า ฉัน ฉันไม่อยากเปิดแมสน่ะ ไหนลองเปิดแมสให้พวกฉันดูสิ อย่านะ ฮะ ที่แท้เธอก็เป็นยายหน้าสิวเหรออลิส ก็ว่าอยู่ทำไมเธอถึงต้องปิดแมสด้วย อย่า อย่าดูหน้าฉันนะ ฉันไม่อยากให้ใครเห็นหน้าของฉันนะ <laughs> ที่แท้แกก็เป็นยายหน้าสิวยายอลิส <laughs> ใช่ใช่แล้วแหละจอนนี่ อลิสหน้าสิว อลิสหน้าสิว <laughs> ฉันแค่มีสิวนิดเดียวเอง ทำไมเพื่อนต้องล้อฉันด้วยอ่ะ ทำไมเธอมานั่งร้องไห้คนเดียวแบบนี้ล่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าเออก็ฉันฉันฉันโดนเพื่อนล้อมาน่ะ เพราะว่าหน้าของฉันสิวขึ้นเต็มหน้าเลย โหอลิสเรื่องแค่นี้เอง ทุกคนก็มีสิวที่หน้าได้นะ แล้วสิวเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะอยู่กับเราไปตลอดนี่ เราก็สามารถรักษามันให้หายได้นะอลิสอย่าร้องไปเลย จริงเหรอมิโกะจัง ฉันจะหายจากสิวใช่ไหม ฉันไม่อยากเป็นคนหน้าตามีสิวหรอกนะ ฉันไม่อยากโดนเพื่อนล้อน่ะ ใช่จ้าสิวเนี่ยมันหายได้นะ แล้วเออวันไหนเธอว่างบ้างล่ะเดี๋ยวฉันพาไปทำหน้าโอเคไหมเฮ้ยฉันคงไม่มีตังค์ทำหน้าหรอกมิโกะจัง บ้านฉันก็ไม่ได้มีเงินด้วยน่ะ แล้วไปทำหน้าแต่ละครั้งมันก็ต้องใช้เงินเยอะไม่ใช่หรอ มันก็จริงอย่างที่เธอว่านั่นแหละ ไปทำหน้ามันก็ต้องใช้เงิน งั้น เลิกเรียนวันนี้ ฉันจะพาเธอไปทำงานพาร์ทไทม์เอาไหม งานพาร์ทไทม์หรอ ใช่จ้า พอดีลุงของฉันน่ะกำลังเปิดร้านขายของอยู่ แล้วก็กำลังหาพนักงานอยู่ เธอสนใจไหมล่ะ มันก็น่าสนใจดีนะมิโกะจัง งั้นฉันลองทำดูก็ได้จ้า
อ้าวสวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เนี่ยครูก็จะมาประกาศถึงกิจกรรมที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นะ ทางโรงเรียนเราอะนะ ตอนนี้ก็กำลังจะหาดาวโรงเรียนคนใหม่ ใครที่สนใจอยากลงสมัครเป็นดาวอะนะ ให้มากรอกใบสมัครที่ครูได้เลย
หุยสเตลล่า เธอลงประกวดเลยสิ ฉันว่าเธอต้องเป็นดาวแน่นอนเลย ฉันว่าฉันจะลงประกวดอยู่แล้วน่ะโซเฟีย เธอไม่ต้องห่วง ว่าแต่มิโกะจังเธอไม่ลงหรอ อ๋อ ปีนี้ฉันว่าฉันจะไม่ลงน่ะสเตลล่า พอดีฉันมีชมรมอื่นที่จะไปเข้าน่ะ ไม่มีเวลาเตรียมตัวเลย งั้นก็ดีเลยสิ ฉันก็จะได้ไม่ต้องมีคู่แข่ง เออ คุณคุณครูค่ะหนู หนูอยากลงสมัครด้วยนะคะ ฮะ เธอเนี่ยนะอลิสจะลงสมัคร หน้าก็เป็นสิว ฮ่าฮ่าตลกชะมัดเลยอะใช่ไหมโซเฟีย จริงสเตลล่า ตลกชะมัดเลยอะใหญ่หน้าสิวอยากลงประกวดเป็นดาวโรงเรียน ถ้าเธอลงประกวดอะนะ ฉันว่าเธอน่าจะเหนื่อยหน่อยนะอลิส นี่อลิส ถ้าเธออยากลงประกวดนะ แล้วเธอชอบสิ่งที่เธอเป็น เธอลงเลย ฉันจะ support เธอเอง จริงเหรอมิโกะจัง ฉันว่าฉันจะลองลงประกวดน่ะ เพราะมันเป็นความฝันของฉันเลย
งั้นครูก็มาประกาศแค่นี้แหละ ถ้าใครอยากลงประกวดนะ ก็ค่อยมาสมัครที่ครูแล้วกัน เดี๋ยวครูจะส่งไปให้ผอ.
นี่โซเฟีย เธอว่ายายอลิสเนี่ย มันจะลงประกวดจริงไหม จากที่ดูท่าทางของยายอลิสนะ ฉันว่ามันน่าจะลงประกวดจริงๆแหละ แต่เธอไม่ต้องห่วงหรอก ยายอลิสอะไม่มีอะไรสู้เธอได้แม้แต่นิดเดียว หน้าก็เป็นสิว บ้านก็ไม่รวยนะ ก็จริงของเธอโซเฟีย ฉันน่ะชนะใสๆ
นี่นี่พวกเธอรู้เรื่องหรือเปล่าว่าดาวปีเนี้ยมีคนลงสมัครสองคนนะ ก็คือสเตลล่ากับยายอลิสน่ะ
ฮะ ยายอลิสเนี่ยนะ จะลงประกวดดาวโรงเรียนแข่งกับสเตลล่า นั่นน่ะสิ ฉันว่านะยายอลิสน่ะสู้กับสเตลล่าไม่ได้หรอก
ฉันก็ว่างั้นแหละ แต่ก็ต้องรอดูนะ อลิสก็อาจจะมีอะไรดีก็ได้
จะว่าไปยายอลิสก็กล้ามากเลยนะเนี่ยที่จะไปแข่งกับสเตลล่าน่ะ เฮ้อ มิโกะจัง ฉันคิดอะไรอยู่นะที่จะไปแข่งกับสเตลล่า ดูก็รู้ว่าสเตลล่าชนะฉันอยู่แล้วอะเอาน่าอลิส ไม่ลองก็ไม่รู้นะ เธออาจจะชนะสเตลล่าก็ได้
คงไม่มีทางหรอกมิโกะจัง ดูสิ หน้าฉันก็เป็นสิว บ้านก็ไม่มีตังค์ สวยก็ไม่สวย
ไม่ต้องห่วงนะอลิส เดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วย renovate ตัวเธอเอง เธอก็จะได้สวยเหมือนดาวเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ย เธอก็ต้องมั่นใจในตัวเองก่อนนะ แล้วก็อย่าเอาคำพูดของคนอื่นมาเก็บไว้ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นน่ะ เธอก็ไปกับฉันนะ เดี๋ยวฉันจะพาไปรู้จักกับคุณลุง
งั้นก็ได้จ้ะมิโกะจัง งั้นเราเจอกันตอนเย็นนะ
สวัสดีค่ะคุณลุงโทนี่ พอดีว่าที่หนูติดต่อไว้นะคะว่าจะให้เพื่อนมาทำงานที่ร้าน
อ้าวสวัสดีจ้ะมิโกะจัง หลานเนี่ยโตเร็วจังเลยนะ เออแล้วเพื่อนของหลานล่ะชื่ออะไร
เพื่อนของหนูชื่อว่าอลิสค่ะ พอดีหนูอยากจะฝากอลิสให้มาทำงานกับคุณลุงโทนี่ที่นี่หน่อยนะคะ อลิสเนี่ยอยากหาเงินไปทำหน้าสวยๆค่ะคุณลุง
เพื่อมิโกะจังอะลุงทำให้ได้อยู่แล้วจ้ะ งั้นนี่ชุดนะจ๊ะอลิส หนูสามารถเปลี่ยนแล้วก็สามารถเริ่มงานได้วันนี้เลยนะ
โหขอบคุณมากนะคะคุณลุงโทนี่ หนูจะตั้งใจทำงานเลยค่ะ เอออลิสงั้นฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะ เออคุณลุงโทนี่คะ ฝากเพื่อนหนูด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรก็โทรมาหาหนูได้เลยค่ะ
ได้จ้ะมิโกะจัง ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ
นี่โซเฟีย ฉันน่ะยังไม่อยากกลับบ้านเลย งั้นเราไปหาอะไรกินกันดีไหม ก็ดีนะสเตลล่าฉันก็หิวอยู่พอดีเลยอะกลับบ้านไปฉันก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกัน ว่าแต่จะไปกินอะไรกันดีล่ะ ฉันอยากกินไอศครีมอะงั้นเราไปกินกันดีกว่า เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง เธอเนี่ยรู้ใจฉันจริงๆเลยนะสเตลล่า ฉันก็อยากกินอยู่พอดี ไปกันเถอะ ไอศครีมของคุณลูกค้าคิวที่ ห้าศูนย์หนึ่ง ได้แล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สแกนจ่ายนะคะ ได้เลยค่ะคุณลูกค้าสแกนได้เลยค่ะ นี่ค่ะของคุณลูกค้า ว้าวน่ากินมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ หูยสเตลล่านี่ร้านไอศครีมใหม่เหรอเนี่ยทำไมมันสวยจังใช่แล้วแหละโซเฟียที่เนี่ยนะเป็นร้านไอศครีมใหม่ที่มาเปิดสวัสดีค่ะคุณลูกค้าเชิญค่ะเอ๊ะโซเฟียเธอได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินไหมทำไมเสียงมันคุ้นๆเหมือนเสียงยายอลิสเลยอะนั่นน่ะสิสเตลล่าเสียงเหมือนยายอลิสเลยนะ หรือว่า เฮ้ยโซเฟีย ยายอลิสจริงๆด้วยอะฉันว่าเราไปทักทายดีกว่านะอ้าวสวัสดีจ้ะอลิสเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยหรือว่าเธอจะมาเป็นเด็กเสิร์ฟของที่ร้านไอศครีมนั่นน่ะสิเธอมาทำอะไรหรออลิสอ้าวสเตลล่าสวัสดีจ้าพอดีฉันมาทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านไอศครีมน่ะ <laughs> ก็ไม่แปลกใจหรอกที่เธอมาทำงานพาร์ทไทม์เพราะเธอก็ต้องหาเงินใช่ไหมล่ะฉันเข้าใจนะอลิสงั้นฉันเนี่ยจะช่วยเธอสั่งออเดอร์แล้วกันเผื่อเธอจะได้เงินเดือนเยอะขึ้นน่ะ เออฉันเอาไอศครีมสองแล้วก็วาฟเฟิลหนึ่งละกันนะไปส่งให้ฉันที่โต๊ะด้วยอ๋อได้ได้เลยจ้ะสเตลล่าเดี๋ยวฉันไปส่งให้นะจ๊ะเฮ้อไปกันเถอะโซเฟีย ไอศครีมมาเสิร์ฟแล้วจ้าสเตลล่าโซเฟีย อันนี้ของเธอนะ ส่วนอันนี้ของเธอจ้านี่โซเฟียเดี๋ยวเธอรอดูเลยนะฉันจะทำอะไรสนุกสนุกให้ดู วาฟเฟิลร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วจ้าโซเฟียสเตลล่า อุ๊ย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 อ้าวอลิสขอโทษทีนะพอดีไอศครีมมันหกน่ะเธอช่วยมาเก็บให้หน่อยได้หรือเปล่าล่ะพอดีมือไม้ฉันอ่อนน่ะเออ ไดได้จ้าเดี๋ยวฉันมาทำให้นะรีบๆมาเก็บด้วยล่ะอลิสเดี๋ยวมดมันจะขึ้นแล้วมันจะเหนียวเอานะได้จ้าได้จ้าเดี๋ยวฉันรีบเก็บให้เลย เอ้ย <laughs> ทำดีมากเลยสเตลล่า <laughs> สะใจชะมัดเลยแย่อลิส เมื่อไหร่มิโกะจังจะมานะ อ้าวอลิสทำไมมาไวจังเลยเนี่ยเธอเตรียมตังมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมใช่จ้านี่ไงฉันเตรียมตังมาเรียบร้อยแล้วงั้นก็ดีเลยเดี๋ยววันนี้นะฉันจะพาเธอไปทำให้ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยแหละอลิสไม่ว่าจะทำหน้าทำผมจัดฟันหรือว่าหาชุดสวยๆใหม่ให้เธอเพราะว่าการประกวดดาวโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมาถึงแล้วนะโอเคจ้างั้นฉันว่าเรารีบไปกันเถอะนะฉันอยากสวยแล้ว
สวัสดีจ้ะหนู วันนี้มาทำอะไรกันเหรอจ๊ะ
เออพอดีว่าวันนี้หนูพาเพื่อนมาทำฟันแล้วก็มารักษาสิวค่ะ
อ๋อได้เลยจ้า งั้นเดี๋ยวหนูเข้าไปห้องตรวจที่หนึ่งนะจ๊ะ อยู่ด้านซ้ายมือเลย
ขอบคุณมากค่ะ ไปกันเถอะอลิส
สวัสดีจ้ะเด็กๆ ว่าแต่ใครจะมาทำกันจ้าวันนี้
หนูทำค่ะคุณหมอ
หนูชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่ออลิสค่ะ
โอเคจ้ะอลิส ก่อนอื่นที่หมอจะตรวจได้นะ หนูก็จะต้องถอดแมสให้คุณหมอดูก่อนนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยหมอก็จะดูไม่ได้นะ
คือ อยู่ดีๆหน้าหนูก็สิวขึ้นเต็มเลยค่ะ แล้วก็ ฟันหนูก็ไม่สวยด้วยอะค่ะ หนูอยากจัดฟันแล้วก็ทำหน้าค่ะคุณหมอ
เรื่องนั้นสบายใจมากเลยจ้ะ เดี๋ยวหมอจัดการให้นะ สำหรับยาที่คุณหมอจะให้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย จะเป็นเซรั่มรักษาสิวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเจลแต้มสิว ให้คุณอลิสเนี่ยทาสม่ำเสมอทุกวันเช้าเย็นนะครับ ยาสองตัวนี้ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ
นี่ค่ะคุณหมอ
อ้าวสวัสดีจ้ะมิโกะจัง มาทำอะไรเหรอจ๊ะวันนี้
สวัสดีค่ะพี่เลล่า วันนี้หนูพาเพื่อนมาทำผมค่ะ เอาแบบสวยๆเลิศๆปังๆเลยนะคะพี่เลล่า
มาถูกที่แล้วจ้ะมิโกะจัง เดี๋ยววันนี้พี่เลล่าจะทำให้สวยๆเลยนะ งั้นเดี๋ยวตามพี่มาเลยนะจ๊ะ
ตัดตัดชุบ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 
แท้แดม นี่เป็นไงบ้างจ๊ะมิโกะจังอลิส สวยไหมล่ะ
หุยอลิส ผมเธอสวยมากเลยตอนเนี้ย ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เลล่า เดี๋ยวหนูจะพามาทำบ่อยๆนะคะ
ได้เลยจ้ะมิโกะจัง สำหรับหนูเนี่ย พี่ทำให้ได้ เอาล่ะจ้ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่รอคอยนะจ๊ะ นั่นก็คือการประกวดดาวโรงเรียนของเรานั่นเอง และสำหรับผู้เข้าประกวดในปีนี้นะก็มีสองคนด้วยกัน นั่นก็คือสเตลล่าและอลิสนะจ๊ะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะให้สเตลล่าขึ้นมาพูดและกล่าวทักทายกับทุกคนก่อนแล้วกันนะ ขอเสียงตบมือให้กับสเตลล่า
สวัสดีจ้าทุกคน ฉันสเตลล่าเองนะ วันนี้อ่ะฉันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมโหวตและเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ เพราะถ้าฉันได้เป็นดาวของโรงเรียนเนี่ย ฉันก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่เลย และทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนจ้าที่มีสเตลล่าเป็นดาว
เอาล่ะจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงคิวคนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ งั้นขอเสียงตบมือให้กับเด็กหญิงอลิส
สวัสดีจ้าทุกคน ฉันอลิสเอง ฮะ นั่นมันยายอลิสหน้าสิวนี่ ทำไมตอนนี้อยู่ดีเปลี่ยนไปขนาดนี้
หุยยายอลิสหน้าสิวทูสวยมาก
สวยมากเลยอลิส สวัสดีทุกคน ฉันก็มีชื่อว่าอลิสนะ หรือว่าที่หลายๆคนชอบเรียกกันว่าอลิสหน้าสิว แต่ก่อนฉันน่ะไม่มั่นใจในตัวเองเลย เพราะฉันเป็นคนที่ไม่สวย หรือว่าขี้เหร่เลยก็ว่าได้ แต่ฉันน่ะโชคดีอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือ ฉันมีเพื่อนที่น่ารักมากเลย เพื่อนคนนั้นนั่นก็คือมิโกะจังเอง มิโกะจังอะนะ คอยช่วยฉันแล้วก็คอยพาฉันไปทำนู่นทำนี่ให้สวยขึ้น จนฉันมีวันนี้นะทุกคน และอย่างสุดท้ายนี้ฉันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมโหวตและเป็นกำลังใจให้กับอลิสด้วยนะ เฮ้ย หน่อยใหญ่อลิส ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้เนี่ย ฮิ
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะจ๊ะนักเรียนทุกคน ถึงเวลาที่เราจะมาประกาศผลกันแล้วว่าใครจะได้เป็นดาวของโรงเรียนนี้ และสำหรับของรางวัลนะจ๊ะก็จะได้ช่อดอกไม้แสนสวยไปเลย แล้วก็จะมีมงกุฎประจำตำแหน่งให้อีกหนึ่งชิ้น ผู้โชคดีในวันนี้นั่นก็คือ เด็กหญิงอลิส
เย้ ในที่สุดฉันก็ทำได้ ฮะ เป็นไปได้ไงเนี่ย ยายอลิสได้ตำแหน่งไป
อันนี้ก็จะเป็นช่อดอกไม้ของหนูนะจ๊ะอลิส ส่วนนี้ก็จะเป็นมงกุฎของหนูนะจ๊ะ โหเหมาะกับหนูมากเลยจ้ะอลิส
ฉันก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะที่โหวตให้กับฉัน ฉันดีใจมากๆเลยที่จะได้เป็นดาวโรงเรียนแห่งนี้ เพราะว่าฉันได้ทำตามความฝันของตัวเองแล้ว และสุดท้ายนี้ฉันก็อยากจะบอกทุกคนว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าจะมีรูปลักษณ์หน้าตาเป็นแบบไหน ก็อยากให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆนะ เพราะเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ โหยเก่งมากเลยอลิส เก่งมาก